อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับนำมาพบกับผมนะครับน้องท็อปนะครับบริษัท BASF นะครับหรือว่านายบริพันธ์มาสาร อ่าพนักงานส่งเสริมการขายบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับพ่อวัดนะครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
อ่า พอดีทางพ่อเนี่ยได้เข้าไปซื้อตัวอ่าเฮดไลน์กอวิโกมาใช้นะครับ อันนี้สอบถามพ่อนิดนึงครับซื้อมาจากทางร้านไหนครับ
อ๋อร้านชาวเกษตรอยู่ห้วยบงครับ
โอ้ร้านชาวเกษตรห้วยบงนะฮะ
ครับ
แล้วอ่าซื้อเฮดไลน์กอวิโกมานี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อใช้แล้วจากหอมที่เสียแล้วนะมันมันได้คืนนะครับ มันคืนมาได้ยังเก็บได้นะครับ เราเก็บได้เก็บผลผลิตได้ครับ
ครับ เก็บผลผลิตได้
ครับ
จากอ่าถ้าเป็นเฮดไลน์เนี่ยมันจะได้โรคอ่าหมานอนหอมเลื้อย
มานอนครับครับ
ครับ แล้วก็ออวิโกนี่มันจะได้โรคอ่าปลายใบไหม้
ครับ
ใช้แล้วโรคเป็นไงพ่อจากปลายใบไม่ไหม้อย่างเงี้ยครับ
คือคือ เนี่ยใบที่เสียอย่างนี้นะครับ
ครับ
ปกติถ้าว่าเราจะมาเราไม่ใช้ยามันจะมันจะแห้งมันจะกรอบไปนะครับ
ลักษณะนี้คือลักษณะของแห้งจะกรอบเลยใช่ไหมครับ
ครับครับครับจะแห้งกรอบเองจะจับใบไม่ได้เลย
ครับ
ทีนี้ ก็มีคนที่เขาแนะนำให้ผมไปซื้อมาจากร้านนี้นะครับ ลองฉีดดูทีนี้พอพอฉีดแล้วทีนี้มัน ก็ มันก็คืนนะครับแล้วเก็บได้ครับ
พ่อได้หอมที่เก็บมาที่ไปฉีดตัวนี้เข้าไปได้ได้ประมาณกี่กิโลครับ
ไร่ไร่หนึ่งมันตกสองตันสี่นะครับ
ไร่หนึ่งประมาณสองตันสี่
ครับ
แล้วถือว่าประทับใจไหมครับกับการใช้เฮดไลน์ออวิโกในครั้งนี้
ครับ ประทับใจครับเดี๋ยวเพราะว่าหอมที่เราจะเสียแล้วนะกลับกลายว่าเราได้มานะครับ
ครับ
ประทับใจครับ
ก็เป็นการช่วย หอมเขานะครับ จากหอมที่กำลังจะแย่ ก็ทำให้หอมฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับเฮดไลน์ที่พ่อใช้ไปนะครับ ตัวเฮดไลน์อัตราสิบ ซีซีออวิโกสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ก็ตัวนี้จะช่วยในการรักษาโรคของเชื้อราทั้งหมดเลยนะครับ ในกลุ่มของหอมเชื้อราในหอมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรบกวนพ่อพ่อฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าถ้าใช้ตัวนี้ไปแล้วอ่ามีอะไรแนะนำผมต่อไหมครับ
อ๋อก็อยากฝากยา สองตัวนี้เหมือนกันครับอยากให้ลองใช้ดูเพราะว่า ลองเปรียบเทียบดูว่าจากหอมที่เสียแล้ว กับหอม กับหอมที่เราได้คืนมาน่ะมันคุ้มค่ายาไงครับคุ้มค่าที่เราซื้อนะครับ
ก็คือช่วยหยุดโรคได้ดีนะครับ
ช่วยหยุดโรคได้ดีครับ
แล้วก็ถ้าพ่อฉีดไปนี่คือเข้าสีดีไหมครับ แล้วตัวเขียวใบตั้งช่วยในเรื่องเรื่องพวกนี้ด้วยไหมครับ
ดีครับ ครับสีดีน้ำหนักดีด้วยครับ
สีดีน้ำหนักดีนะครับ ฝากคู่นี้ด้วยครับ
ครับ
Headline คอนเซปต์ของเราคือใช้แล้วดีใช้แล้วรวยนะครับ
ใช่ครับใช่
Headline ออวิโกนะฮะ ก็ยังไงวันนี้นะครับน้องท็อปบริษัท BASF แล้วก็ทางพ่อ ก็ขอ ฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพจ BASF เกษตรยั่งยืนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอกราบสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
B A S F. We create chemistry.